ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่สยามพารากอนนะครับแล้วก็ ที่จะได้รับชมต่อไปนี้เป็นงาน MGC Asia Auto Fest สองพันยี่สิบสอง ครับงานนี้เกิดขึ้นจากกลุ่มธุรกิจนะครับ Millennium Group Corporation Asia ซึ่งประกอบไปด้วย ในส่วนของจัดจำหน่ายรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู จัดจำหน่ายรถยนต์ Rolls-Royce จัดจำหน่ายรถยนต์ Mini บี เอ็ม Motorrad และ Honda Summit ซึ่งร่วมกับอีก สี่ แบรนด์ครับทั้ง Aston Martin ทั้งตัว Maserati Jeep และ Peugeot นะครับได้นำรถยนต์รุ่นไฮไลท์ต่างๆพร้อมกับ ในส่วนของแคมเปญโปรโมชั่นในรูปแบบ Ultimate Deal ครับมาจัดแสดงพร้อมจำหน่ายที่นี่ครับ ท่านผู้ชมครับมาเริ่มกันเลยครับกับ Millennium Auto ตอนนี้ผมอยู่กับผู้บริหาร Millennium Auto นะครับพี่สมปาสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้โห รถไฮไลท์สวยๆเพียบเลย บี เอ็ม Mini Motorrad อะไรเต็มไปหมดเลย เล่าให้ฟังนิดนึงครับพี่วันนี้มีอะไรยังไงบ้างกับ MGC Asia Auto Fest สองพันยี่สิบสอง ครับ
ครับต้องต้องเรียนอย่างนี้ว่า MGC Asia Auto Fest เนี่ยปีนี้เป็นปีที่ แปด ละ
ครับ
เป็นปีที่ แปด ของการจัดงาน แล้วตลอดระยะเวลา แปด ปีเนี่ยก็ได้รับการตอบรับที่ดีมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ปีนี้เนี่ย Millennium Auto เนี่ยก็เข้าร่วมในการจัดงาน MGC Asia Auto Fest ในครั้งนี้นะครับ
ครับ
เหมือนเดิมเราเข้ามาในธีมของเอ่อ The Ultimate Deal นะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยรถทุกคันเนี่ยก็มีเอ่อไม่ว่าจะเป็นดีลพิเศษต่างๆ นานาแล้วแต่ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเลือกสรรได้ แต่ไฮไลท์จริง ๆ แล้วต้องบอกอย่างนี้ว่า ปีนี้ต้องเรียนอย่างนี้ว่า Millennium Auto เนี่ยเอ่อเอางี้ก่อนเอ่อกระทรวงต่างประเทศเนี่ยได้เลือกแบรนด์ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยเป็นรถที่ใช้ในการ ต้อนรับอาคันตุกะ ที่จะมาประชุมอาเซียน Summit นะครับ แล้วก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ย ได้ มอบหมายให้ Millennium เนี่ยดูแลเรื่องนี้ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยการประชุมครั้งที่หนึ่งเนี่ยได้เสร็จสิ้นละนะครับ
อืม
เราได้นำรถเนี่ยเอามาโชว์ในงานนี้ด้วยนะครับ ซึ่งรถทั้งหมดเนี่ยเป็นรถซีรีส์ห้านะครับทั้งหมดเลยเป็นซีรีส์ห้า ห้าสามศูนย์ อี M Sport นะครับราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ สามล้านแปดแสนสองหมื่นเก้าพัน รวม บี เอส ไอ ห้า ปี
โอ้
Millennium เอามาขายในงานนี้สามล้านสี่แสนห้าหมื่นซึ่งสามล้านสี่แสนห้าหมื่นเนี่ย บี เอส ไอ ห้า ปีเหมือนกันนะครับแล้วก็ mileage เนี่ยไม่น่าไม่น่าเกินพันโลนะครับถือว่าเป็นดีลที่ดีมากนะครับ นอกจาก ราคาตัวรถที่ค่อนข้างดีแล้วเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ว่า อีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือว่าเราเนี่ยร่วมกับตัว partner นะครับ อย่างเช่นทางสยามพิวัตรนะครับ เเราสามารถที่จะแถม ตัว Wishcoin ก็คือคะแนนสะสมนะครับ ลงในบัตร Wishcoin สามารถนำไปซื้อสินค้าได้นะครับ อย่างซีห้าเนี่ยเราก็ สามารถที่จะแถมให้ได้ถึง หนึ่งแสน point
อืม
นะครับเพื่อที่จะนำไปใช้นะครับ รวมถึง เลือกรับนะครับ อย่างเช่นอาจจะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือ ขับฟรีนะครับ แล้วก็ รวมถึงแพ็กเกจในการดูแลรักษาเคลือบแก้วรถให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่า
โอ้
The Ultimate Deal เนี่ยถือเป็นดีลพิเศษของครึ่งปีนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะ ทำให้งาน MGC Asia Auto Fest เนี่ย Success อีกหนึ่งปีครับผม
ในส่วนของมินิกับมอตลาดล่ะครับ
โอเค มินิกับมอเตอร์ลาดก็เหมือนกัน ตัวมินิเองเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ว่าตลอดระยะเวลานะครับได้รับการตอบรับค่อนข้างดีนะ โดยเฉพาะรถ บี อี วี ของมินิเพราะว่าน่าจะเป็นรถไฟฟ้า ไม่กี่แบรนด์ที่มีรถส่งมอบได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจรถที่เป็น Premium Segment แล้วก็สนใจรถไฟฟ้านะครับ ลองแวะมาเยี่ยมชมนะครับเอาข้อมูลจากเราดูนะครับ รถไฟฟ้าของมินิเนี่ยต้องต้องบอกว่าแคมเปญใน Ultimate Deal ก็ดีเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแถมประกันภัยนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว Wall Charge นะครับ สามารถที่จะเลือกรับแล้วก็รับรถได้เลยด้วยนะครับ
โอ้
แล้วก็ยังมีไฮไลท์อีกตัวก็คือตัว Brick Lane นะครับ Brick Lane เนี่ยเป็น สัญลักษณ์เป็นชื่อถนนถนนหนึ่งในประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาของมินิเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Park Lane ไม่ว่าจะเป็นหลายๆหลายๆรุ่นนะครับที่เป็นชื่อถนนนะครับในประเทศอังกฤษเนี่ยได้รับการตอบตอบรับค่อนข้างดี ปีนี้เนี่ยมินิไทยแลนด์ก็นำ Brick Lane มา Brick Lane เนี่ยเป็นเหมือน ถนนที่เต็มไปด้วยศิลปะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อีกหนึ่งไฮไลท์ของงานนี้นะครับก็คือรถมินิ Brick Lane นะครับส่วนมอเตอร์ลาดนี่ไม่ต้องคุยเลยเพราะว่า condition ดีมากแล้วก็รถที่เราเอาเข้ามาโชว์เนี่ยไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพันสองร้อย จี เอส เอ นะครับไม่ว่าตัว เอส พัน ดับเบิลยู อาร์ นะครับรถสปอร์ตนะครับเราสามารถที่จะจองแล้วก็รับรถได้เลยนะครับรวมทั้งเรามีมุมที่เป็นเอ่อ
อืม
accessory lifestyle นะครับของมอเตอร์ไซค์ซึ่งจัดลดราคาเนี่ยแทบจะราคาทุนเลย
โอ้ ไม่ธรรมดาครับ ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของ Millennium Auto ที่นำรถดีๆ ผ่านการันตีจาก Millennium Auto
ครับผม
จัดแสดงพร้อมจำหน่าย
ใช่ครับ
ที่นี้ครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับมาถึงฝั่งของ Rolls-Royce ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ไอ๋นะครับกฤษดาสวัสดิพักษ์ครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Rolls-Royce
พี่อ๋อยจะมาให้ข้อมูลกับ Rolls-Royce นะครับในงานครั้งนี้ เห็นตัวข้างๆ โอ้โห สวยงามครับพี่อ๋อย
ครับ คันนี้เป็น Rolls-Royce Black Badge Ghost
ว่าทันสมัยมากขึ้นนะ ดูแบบโฉบเฉี่ยวมากขึ้น
ก็คือโฉบเฉี่ยวแน่นอนฮะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์จะจูนขึ้นมานะฮะ เพราะฉะนั้นแรงม้าจะเพิ่มขึ้นมา torque แรงบิดจะเพิ่มขึ้นมา Suspension จะ firm ขึ้น แล้วเราจะใช้ carbon weave นะครับทั้งภายในล้อ แล้วก็พูดง่ายๆ Black Badge Ghost รุ่นนี้เนี่ยจะสำหรับ หนึ่ง ขับเอง สอง ก็จะเป็นคนที่จะวัยรุ่น
ครับ
มากขึ้น เพราะผู้ซื้อเนี่ยตอนนี้อายุก็ อยู่ที่เฉลี่ยประมาณ สี่สิบสองเท่านั้นเอง
ลดลงมาจากอดีต
ลดลงมาครับ ลดลงมาเยอะจากอดีต ราคาเริ่มต้นของ Black Badge Ghost เนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดแปด นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว ออปชันเพิ่มอีกนิดๆหน่อยๆ ก็ถือว่า complete ถือว่าครบละ ถือว่าสุดยอดละ ผู้ที่จับจองคันนี้
ครับ
ในงานนี้เนี่ยก็จะได้
ครับผม
หนึ่งล้าน วิสคอยน์
โห
จากสยามพิวัตรนะครับเพื่อจะนำไปจับจ่ายใช้สอยในห้างของสยามพิวัตรได้ทั้ง
แล้วก็
สี่ ห้างในกรุงเทพสบายๆครับ
สบายสบายเลย
สบายๆ
ในงาน MGC Auto Fest สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งแบรนด์ที่เข้าร่วมนั่นก็คือเปอร์โย ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ต่อยครับ พี่ต่อยเป็นผู้บริหารจากเบลฟอร์ดออโตโมบิลที่จะมาให้ข้อมูลเปอร์โยในวันนี้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวยงามนะครับ สองศูนย์ศูนย์แปดดูดุดันขึ้นเยอะเลยนะฮะ
ครับ ก็ วันนี้ทางเบลฟอร์ดออโตโมบิลนะครับ เรา ได้มีความภูมิใจให้กับทางไลออนออโตโมบิลซึ่งไลออนก็จะเป็นผู้จำหน่ายของรถยนต์เปอร์โยของเรานะครับ
ครับ
ทางไลออนก็มาจัดงานนะครับร่วมกับพันธมิตรแบรนด์อื่นๆ ในงาน MGC Asia Auto Fest นะครับปี สองพันยี่สิบสองที่สยามพารากอนนะครับ
ครับผม
ซึ่งในบูธของเปอร์โยวันนี้เนี่ยทางเบลฟอร์ดเราได้นำรถตัว สองศูนย์ศูนย์แปด นะครับ เอ่อเป็นคอนเซ็ปต์นะครับเป็น concept car เป็นโซมีเรียกว่าเป็นโซมีคอนเซ็ปต์
อืม
ก็จะเห็นสติ๊กเกอร์โซมีอยู่ด้านข้างนะครับ ซึ่งมีการตกแต่งลวดลายเป็น รถสัญชาติฝรั่งเศสนะครับ เป็นธงฝรั่งเศสก็จะมีสีแดงน้ำเงินขาวนะครับ ตามคอนเซ็ปต์ Get the French Feeling ในงาน MGC Asia Auto Fest ในบูธของเปอร์โยแห่งนี้นะครับ
ดูเขาดุขึ้นด้วยไหมครับ ภาพลักษณ์ของเขาหรือว่ามีชุดแต่งที่เพิ่มเข้ามา
ก็ จะดู คอนเซ็ปต์ตัวนี้เราจะมีการนอกนอกเหนือจากการแต่งลวดลายเป็นสติกเกอร์นะครับ
ครับ
ในคอนเซปต์ของฝรั่งเศสเนี่ยเรายังมีตัวชุดสปอร์ตนะครับ ก็คือมีสเกิร์ตหน้านะครับสเกิร์ตหลัง
อืม
แล้วก็มีสเกิร์ตผังท้ายนะครับด้านหลัง
ครับผม
แล้วก็นอกจากนั้นยังมีตัวโลโก้นะครับ ตัว emblem sport ตัวนี้นะครับ แล้วก็เสริมความดุดันด้วยชุดสปริงโหลดนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นล้อลายพิเศษ ซึ่งเราสั่งตรงมาจากทางฝรั่งเศสนะครับ มากไปกว่านั้นเนี่ยเราเรายังเปิดรับจองนะครับรุ่น สองศูนย์ศูนย์แปด Sport Edition นะครับ ก็คือจะ Copy ตัว Sport Concept เนี่ย มานะครับ ซึ่งก็จะมีแค่ สอง สี ก็คือสีส้มกับสีขาวเอ่อเรายังมีแคมเปญนะครับ แคมเปญก็คือสำหรับตัว สองศูนย์แปดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นธรรมดาหรือรุ่น Sport Edition เนี่ยก็จะมีแคมเปญฟรีประกันนะครับ
ครับ
หนึ่ง ปี พร้อมกับฟรีค่าบำรุงรักษา สาม ปีหรือ หกหมื่น กิโลเมตรนะครับ แล้วมากไปกว่านั้นก็จะมีการโปรแกรมช่วยผ่อนนะครับจากทาง ที ที บี ให้กับคุณลูกค้านะครับ หก เดือน เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้ก็คือตัวไฮไลท์ในงานของบูธเปอร์โย
แล้วทีนี้ตัวสามศูนย์ศูนย์แปด
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัว
กับ ห้าศูนย์ศูนย์แปด
ห้าศูนย์ศูนย์แปดนะครับที่เป็นรถสไตล์
ครับผม
เอส ยู วี แบบครอบครัว เจ็ดที่นั่งนะครับ
ครับ ครับ
เรามาพร้อมด้วย Voyager Package นะครับ Voyager Package ก็จะมีชุดเก็บสัมภาระนะครับของ Thule Motion เอ็กซ์
อ๋อ
ที นะครับ
ครับ
ขนาดถึง ห้าร้อย ลิตรนะครับพิเศษเนี่ยมูลค่าถึง ห้าหมื่นหกพัน บาทให้เลยนะครับหรือลูกค้าจะเลือกรับโปรโมชั่นฟรีประกัน
ครับผม
แล้วก็ฟรีค่าบำรุงรักษา สอง ครั้งนะครับ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับสำหรับตัว ห้าศูนย์ศูนย์แปด
ครับ
แต่ผมว่า Thule Package น่าจะคุ้มค่ากว่า
สำหรับกิจกรรม
นะครับ
Adventure นะครับ
ใช่ใช่กิจกรรม Adventure แล้วก็เป็นรถครอบครัวที่คุณลูกค้าสามารถไปไหนมาไหนมีสัมภาระจะไปเจ็ดคนของไม่พอใส่ท้ายรถเอาใส่
ครับผม
ตัวแพ็กเกจตัวนี้ได้นะครับ
ครับผม นอกจาก ห้าศูนย์ศูนย์แปด ที่ไซส์ย่อมๆลงมารถเพื่อการเดินทางรถเพื่อครอบครัวในรุ่น สามศูนย์ศูนย์แปด ก็มาเช่นกันใช่ไหมครับ
ก็มาด้วยเช่นกันนะครับ ก็ สามศูนย์ศูนย์แปด ก็จะมาพร้อมกับแคมเปญฟรีประกันเหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็ ฟรีค่าบำรุงรักษาสอง
ครับ
ระยะนะครับ
ครับผม
หรือสองหมื่น กิโลเมตรนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีแคมเปญอื่นๆมากมาย ซึ่งอยากจะเรียนเชิญทุกท่าน ผู้ที่สนใจนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมที่บูธของเปอร์โยในงาน MGC-ASIA AUTO FEST นะครับ ที่สยามพารากอน
ครับ ท่านผู้ชมครับ การกลับมาของ Jeep ครับ และด้านข้างผม Jeep Wrangler นะครับ ตกแต่งในลวดลายจูราสสิกแหมเข้ายุคเข้าสมัยเลยตอนนี้หนังกำลังชนโลงอยู่นะ ณ วันนี้ Wrangler มากับค่าตัว ห้าจุดสองเจ็ด ล้านบาทนะครับ แล้วก็ถ้าคุณสนใจและจองภายในงาน ทาง Jeep เขาจะมีส่วนลดในการซื้อชุดแต่ง Mopar ชุดแต่ง Mopar จะเป็นชุดเสริมพวกออฟโรด เป็น winch เป็นพวก side rail เป็นพวกกันชนนะครับ ให้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว รีบมาดูครับแฟนๆ Jeep ครับ ท่านผู้ชมครับ สำหรับงาน MGC Asia Auto Fest สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งจัดขึ้นที่สยามพารากอนเนี่ยนะครับ เขาจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบเก้า มิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับ สนใจรถยนต์ในกลุ่มนี้นะครับ High-end ทั้งนั้นนะครับ ก็เชิญมาที่งานนี้ได้เลยครับ MGC Asia Auto Fest สองพันยี่สิบสอง ครับ